อันนี้นะคะเขาเรียกว่าโอนเบชิมแซลมอนเทอริยากิ ว้าว ที่เด็ดของเรา
Thank you.
oyster อ่ะมาเป็นหม้อเลยนะคะ อืมจิ้มกับซีฟู้ดอืมนี่เป็นทางเข้านะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านซีฟู้ดนะคะ เห็นเขาบอกว่าเป็นร้านดังในนิวยอร์กก็คนค่อนข้างเยอะนะคะ ค่อนข้าง busy เราได้โต๊ะแล้วนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้จอง แต่พอดีมีโต๊ะเหลือนะคะ อันนี้คือเมนูของเรานะคะ เมนูที่เราจะสั่งวันนี้ แล้ววันนี้นะคะ เรามากิน oyster กำลังจะสั่งค่ะกำลังดูเมนูกันอยู่ เราจะมีพนักงานมารับออเดอร์ของเรานะคะ เขามาเสิร์ฟ drink แล้วนะคะ สั่งน้ำส้มไป ลองชิมดูก่อนว่าเด็ดหรือเปล่า อืม ก็น้ำส้มกล่องอ่ะ อืม
Thank you, sir.
Scallop and the salmon.
Thank you. Appreciate it.
Enjoy.
Thank you. Oh, very nice.
อันนี้นะคะเขาเรียกว่าโอนเบชิม ชื่อในเมนู ถัดมาก็จะเป็นแซลมอนเทอริยากิ หน้าตาดูดีเชียว อันนี้เรียกอะไร
Scallop อะไรสักอย่างไม่รู้จำไม่ได้
แต่เราได้กินเนยขึ้นมา มากินซีฟู้ดเราก็ต้องทำทำน้ำจิ้มมาด้วยนะคะ เพื่อความแซ่บทำมาเองส่วนตัว ซอสที่เขาจะมีให้ก็นี่เป็นคล้ายๆมายองเนสโอ้ tartar sauce อันนี้เป็น cocktail sauce มีเนย
ค็อกเทล
ฝรั่งเขากินเนยกับซีฟู้ดนะ แล้วก็เลมอนแก้เลี่ยน <laughs> แต่เรามีทีเด็ดซีฟู้ดทำมาเองเด็ดมาก โอ้แสบปากอืมร้อนร้อนได้อยู่ โดนน้ำจิ้มเข้าไปโอ้โหแสบปาก อาหารมาเสิร์ฟอีกแล้ว ว้าว ทีเด็ดของเรา oyster แล้วก็ seaweed salad ตัวใหญ่มาก
Thank you. Appreciate it.
ว้าว มาเป็นหม้อเลยนะคะ โอ้โห
Yes, that's a crab.
อืม ขาปูนะคะอันนี้ อืมกินยังไงเนี่ย อืม จิ้มกับซีฟู้ดอืม ไม่เป็นอย่าว่ากันเด้อ ว้าว เนื้อปูเน้นๆจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราเตรียมมา อืม สุดยอด อืม อืมอร่อย ปูอร่อยมาก oyster นะคะ บีบมะนาวใส่ เพิ่มความจี๊ดจ๊าด จะได้ไม่เลี่ยน อืม oyster ก็อร่อย ไม่มีดินไม่คาว ได้ feel เหมือนมากินริมทะเล มือนะ ไม่เกรงใจแล้วนะ มือนี่แหละ แต่ปูนี่แกะยังไงวะ แกะไม่เป็นนะ โอ้ย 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 ปูนี้เรา ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด จิ้มกับเนยก็อร่อยนะ ได้ feel แบบ ฝรั่งฝรั่งนี่เนย อุ้ยเนยมันเริ่มแข็งแล้วอะ นี่ล็อบสเตอร์นะคะ หอยล็อบสเตอร์ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้ากันเข้ากัน
Scallop ครับ
อ๋ออ๋อ scallop ใช่ใช่ โอ้ย กินอิ่มแล้วนะคะ ไม่เหลือซากกันแล้ว หมดเกลี้ยงทุกอย่าง มื้อนี้นะคะ โอ้โห กินกันอิ่มเปรมสำราญมาก แน่นๆ จุกๆเลย recommend นะคะร้านนี้ วันเกิดวันนี้กินฟรีด้วยนะคะ โชว์วันเกิดกินฟรี แล้วก็เพื่อนมาด้วยก็จ่ายตังค์ <laughs> แต่เขามี limit ว่าต้องกินสี่คนขึ้นไป แล้วก็วันเกิดกินฟรี เท่ากับว่าจ่ายสามคน อิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางออกจากร้านแล้ว อร่อยมากมื้อนี้จุกๆ แน่นๆ เป็นบุฟเฟ่ต์หัวละ แปดสิบ บาท แปดสิบ ดอลลาร์ ร้านก็หรูหราดูดี เหมาะกับมาฉลองวันเกิด เลี้ยงฉลองเพื่อนมาจากไทยก็ฉลอง อู้ดูคนสิ เต็มไปหมดเลย Thank you คนรอคิวเต็มไปหมดเลยนะคะ ดูสิ เขารอโต๊ะกัน เพราะว่าร้านแอบ busy นั่งกันเต็ม
เป็นเล่นเอาจริงสถานที่ก็
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ กลับบ้านก่อน